สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย หลังจากส่วงวะส่วงวะ เมื่อคืนนอนบ่ได้เบิดคืน
สบายดี
โพดโพ
เบิดตีนมัน
นอนบ่ได้ นอนบ่ได้อีหลีเมื่อคืนนั่นน่
ะ เอาไปกิน
อีจ่อย อีจ่อย เป็นจั่งใด มึงได้ยาดีเมื่อคืนนี่ ฮะ
อ่ะ ถือมา เออ มึงไปบ่ อ่ะ ในข้อมึง สบายดีท่านผู้ชม
อีหยัง สองอันสามอัน
เอ้า
มึงได้ยาดีเมื่อคืนนี่เซาคักบ่เฮ้ยจ่อย โอ้ย
มากค่ะ
จะแม่นสะอาดอีจ่อยเอ้ย
แบบ ใช่คนเดียวกันกับที่นอนป่วยไหมคะ ศพเดียวกันค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปพุ้นล่ะพี่น้อง หน้าที่เฮาเนาะ
ไปกับไผ
เด้ นี่ ผู้สิถอนถ่าย
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาสิ้นให้เอื้อยๆ หั่นแหละ ให้ FC หั่นแหละเนาะ เพิ่นฝากกันมาอยู่พุ้นแหละ แล้วหาน้ำ โอ้ย ฝากคำเดียน
ยันตีนหล่นคุ้งดินอยู่
30-40 ผืนพุ้นแหละ อีจ่อย จะแม่นสาดมึงเห็น
ละลายคนคืน
เออ เขียนชื่อได้หน่อยเดียวเฮ้ย
อ๋อ ส่วนหน้าเด้อ ส่วนหน้าเด้อ
ส่วนหน้าแล้ว
เออ มัน
เหมือนคนละคนกันเลยบ่
ส้นสูงมาเมื่อคืนนี่
เมื่อคืน
มึงใส่ส้นสูงบ่จ่อย
เข้าไปแบบ ปกตินะจอดรถฟรีเนาะ เมื่อคืนนี้เสีย 10 พัน
อยู่ในซิตี้นะ เอ้า
ของอันดารานักร้องเข้ามาเนาะ
เออ ว่าสิบ่คึกคัก
กูคิดว่ากูจะเป็นนาง
มึงถ่ายมาอยู่เฮ้ย ดารานักร้อง มึงถ่ายมาอยู่
ถ่ายสิ
บ่เห็นนะ ไปนักร้อง
โอ้
ไปนั่งกินข้าว นั่งกินอาหารแซ่บๆ ว่ะ สองบ่มีหยัง
เอา
ทอดปากงัวแข็งๆ น่ะ กับข้าวผัด
กินแต่เบียร์
กับเบียร์ นั่นแหละเขาขาย
เขาแม่นบ่เฮ้ย เขาแม่นกูไหว กูไปนำเขาอีหลี เมื่อคืนกูบ่ไหว
เขาเน้นขายเบียร์
เขาบ่เน้นอาหาร
กูละเบื่อเบิด กินตั้งแต่เช้าเนาะ
เออ ผมยังสิไปกินเบียร์อีกอยู่
ไปชอบเขากิน
เบื่อได้ว่ะ ออกมา 299 วันนี้
เดี๋ยวไปทางไหนเขากินแต่เบียร์ อ้าว ถูกกูอยากได้ไง
หาตีนกูนี่จ่อย
เออ น้ำลายจนเฮ้ย
กูอยากพูดมึงดูน้ำลายจนเฮย ผัดให้ไปอันคอน้องต้น ผัดบ่ไปนำ มาแล้วมันลงมานะพี่น้อง จนเฮา จนคนเมือเบิดอยู่เถียงเจ๊ดำมันมาเมื่อคืนนี่
เจ้าเลี้ยวหา
เอาแล้ว ใครเรียกโตมันกูยังวะ
ไผสิจับบ่จ่อย ไผเอิ้นมึง มึงมาเอง
มันมาเอง
แล้ว
เออ
มันก็ทนบ่ไหวเลย
มันมาถ่ายรูปส่งให้กูอีกได้ กูนอนหลับในเตียงอ่ะ ถ่ายส่งให้กูเบิ่ง กูหลับ บ่ฮู้
เลยว่ามันลงมาน่ะ
บ่ฮู้
เออ แล้วมันย่างขึ้นมา มึงก็กายมัน
เออ จะแม่นซะพี่น้องเอ้ย
บอกมันเลยซิตี้ ซิตี้
เออ เออ เออ
ขี่รถผ่าน
ตอนเช้าบ่
กูหมั่นไส้มึงได้จ่อยเอ้ย
มื้อ 13 น่ะ
ไปพี่น้อง พบพ้อกันอยู่สองคนละหาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ไปซอยงานกันแหละนั่น
เอ้า โอ้ย อยากได้เอาบ่วงมาหน่อยสิตักแตงโมนี่ หิวเด้
ซื้อมากินหน่อยเด้อ
หึ
บ่ได้กินหลายมื้อแล้ววะ
ไม่อยากกินหมากโม ไปพี่น้อง พบพ้อกันอยู่พุ้นแหละเนาะ ได้หลานสาวกับหลานเขยไปนำ สิถือให้ถือสิ้นขึ้นมาซอยพี่น้องเอ้ย ซั่นเอามาบ่เบิดได้ เฮาก็สิขี่กับแม่มินนี่ เฮ้ย มึงสิขับบ่เห็น มึงสิ เฮ้ย พอดีพาเขาทางโค้ง แม่มินนี่ขับรถ <laughs> ไป ไป สวยแหละ
เฮิงมันมา
นี่คือหน้าใช่ไหม
รอบสอง
รอบสองฮอดแล้วพี่น้อง แม่น้องมินนี่นะเห่ามาสุดทาง พาเพิ่นมาทางลัด บ้านดาวเพิ่นอยากหักเพิ่นว่า <laughs> ปบอันนะพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่เพิ่น รถเฮาบ่มีหนังสือนะ รถเฮาน่ะมีอยู่ แต่ว่ารถน้องเอิญน่ะบ่มี อันผู้เจ้าก็บ่อยู่ซะดอกพี่น้องเอ้ย ผู้เจ้ายังไปหาเพิ่นผู้ว่าซั่น ตอนนี้ฮอดเฮือนบ่อนสินมีแล้วพี่น้อง ไปบุกเฮา เอื้อน้ำอยู่เอือบอยู่ในพุ้นเฮ้ย มึงดูพี่น้อง หมากม่วงนะ โพดโพ เฮาสิมาอีกตอนมันสุกพี่น้อง ปาด สะออนเด้ จะกระปุกในได้บ่ คือได้กินบ่ มื้อนั้นก็ขอมื้อนำลาว ลาวเอาให้ ลาวต่อยให้ อ่ะ เราถ่าผู้เจ้าของเรามาพี่น้องเอ้ย พอดีนั่งซะเมื่อย โอ้ย เหงา มันใกล้ๆ เฮ้ย เธอว่าฮอดบ่ 20 กิโล เอ็งว่ากลัว
ประมาณ 30 40
เนาะ มันไกลเลยเหรอ จนดากมันเจ็บเนี่ยบ่ล่ะ
ท่านจะเสียนหาเสียน
เสียน <laughs> โอ้ย ใครแต่มาบ้านเขาจะมันทางดำหั่นนะ ออกจากบ้านเฮามา ฮอดหนองเคียนก็มาฮอดพี้ก็ทางดำเลย มันมาเจ็บดากในทางลัดหั่นติ
เหมือนผ่ามาเลย
เชื่อแต่อีจ่อย คันแม่นอีจ่อยมานำน่ะพอแฮง มันสิไข้ตื่ม ผู้ใดเรามาน่ะ อ่ะ พ่อๆ ก็อยู่ในเฮือนลาวพี่น้องเอ้ย ก็แม่นพี่น้องว่าซั่น โอ้ย งามอีหลี คามบ่นี่ หรือเคมีนี่ คาม พี่เขา
โอเค ไปข้าวบ่มี ฮะ
มาสุดนี้ มาสุดนี้คือบ่หลายปานใดบ่
ส่งหมดเลยเมื่อคืน
เฮาสิได้ครบอยู่บ่ซะเอื้อย
ส่งสิ้นเคมี จะได้แบบนั้น
คามแหละ ยังได้คาม ประมาณเบิ่งเด้อ 20 30
เอาเบิ่งเอามือเด้นี่
30
ในถุงนี่เด้
เหลือเท่านี้
พี่เด้ในถุงในโต๊ะนี่เด้
30 เออ พี่ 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 มีคาม มีเคมีนำเนาะตัวนี้เนาะ
เคมีตัวนี้
เออ มีแต่เคมีบ่นี่ มีแต่คามหั้นแหละ คามประมาณ 30
เด้ไปเบิ่งคามทางแขน
30 กว่าผืนนี่แหละ มีแต่เคมีเนาะ อันนี้เนาะ
คามได้ตัวนี้
อันนี้ก็คามบ่
คาม
โอ้
นี่ คาม ตัวนี้เคมี เคมี
อันนั้นก็คามบ่
คามออเดอร์นะ
อันนี้คือว่าออเดอร์
ออเดอร์ของเขาสั่งมา
เออ เขาสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้วให้เขา
อันนี้พี่ซังสัน คามบ่ เคมี เคมี ในไสอันเคมีสีชมพูโตเฮาส่งให้เจ้าน่ะ มีบ่ ชมพูเด้อเนาะ เฮาส่งให้เจ้าเนาะ คันบ่ไปเบิ่งอีก
โห มันบ่สีชมพู งามเลยเนาะ แกะออกเบิ่ง
แต่แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เคมีเด้ บ่ ในถุงยาง
นะ อยากได้แต่แบบนี้นะ 100 นึง เลือกเอาดูนะ เลือก อันยับไปดูซุมนี้นะ เอา อันยับไปก่อน โตเกาะนี่
เลือกโหสีกะเลือกเอาในนี้ สิเอาโหสีหยัง
โอ้ย ปวดมือเด้บัดนี้
จะรวมมีสีบัวแล้วบ่
ขอดูก่อนเด้อ
ใส
อันนี้ก็เลือกเบิ่งโลด คันมักก็เอาโลด
ยังเลย
สีกลาง
คาม
เคมี
ดูเลย งามอีหลีพี่น้อง พี่น้อง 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 เดี๋ยวให้นางเลือกเบิ่งก่อน ให้นางพื้อออกก่อน <coughs> อันนี้หากคาม หากมีอันหมี่บ่นะ มีหยังเกาะ ใส่เหลื่อมๆ เออ ฮัด
ใส่หอยไหม
มัน
สอดไหม
มันเหลื่อมๆ นี่เขาเอิ้นฮัด ฮัดสีสอดไหม
เออ สอด
นั่นน่ะมันเคมี
เคมีอะนะ ตัวนี้ข้างหลัง
เฮ้ย โตสิเฮ็ดหยังเฮ้ย บ่
ตัดมาแล้วเลยนะ แล้วเลย
ลาวเฮ็ดงามได้ บ่แม่นเว้า
พอดีเด้อ
เฮาสิอันซื้อ เฮาสิให้ลาวตัดไว้เลย เฮายามใดก็ตาม เฮาสิลงมาเอาเนาะ ของแนวลงมาอยู่ตลอดเฮ้ย สมมุติบ่มีงานมา เฮาก็ลงมาเล่นก็มาเอาเนาะ คันเฮาบ่มีงานหั้นนะ ใส่นาง
ตัวนี้ยังไม่
อันนางนับออก 20 ผืน กองละ 20 กองหนึ่ง 20 กองหนึ่ง 10 กองหนึ่ง 10 ผืน
เจ้าสิเอาลายแบบนี้เด้อ นับเบิ่ง
เจ้าหนึ่ง 20 ผืน เจ้าหนึ่ง 10 ผืน
เอาแต่ชิ้นเลย
เอาแต่ตัวมีตีนบ่ หรือตัวบ่มีตีนก็เอา
เอาแต่โตมีตีนหั้นแหละ เอาปนนำก็ได้ เอาปนกัน หากโตมีตีนโตแบบนำอีนางหั้นแหละงาม
ก็เอาโตแบบนี้
นาง อย่าเอาลายสับกันเด้อนาง โตแยกออกนำ บ่ให้เอาลายสับกัน
มีตีนงูลอยนำ แล้วก็ตีนภูเขานำนี่ ให้ตีนงูลอยแน่ แล้วให้ตีนภูเขานำ
สับกันหั้นแหละ
นี่เด้ มันมีตีนภูเขาแล้วก็ตีนงูลอย สับกันนี่เด้
ตัวหนึ่ง 10 บ่ ตัวหนึ่ง
20
ตัวหนึ่ง 20
เออ
เอามีตีนเบิดบ่ หรือบ่เอา เอาบ่มีตีนนำ เอาบ่มีตีน 10 เอามีตีน 10 บ่ เอาจังซี่บ่ มันก็มีหลายอย่างเนาะ
เออ โต 20 ผืนน่ะ เอาบ่มีตีน 10 เอามีตีน 10 แล้วโต 10 ผืนน่ะ อย่างละห้าเนาะ เออ
มี เอาตีนภูเขาหั่นห้า เอาตีนงูลอยห้า แล้วก็เอาบ่มีตีนตัวนี้ห้า แล้วก็เอาคันนี่ห้า มันจะได้หลายสีเนาะ คันนี้ก็งามเลย คันตัวนี้มันก็ต่าง
มันแบบใส่ตีนบ่ หรือว่า
ใส่ตีน แล้วแต่ผู้บ่อยากใส่ตีนเขาก็บ่ใส่ คือลูกข้อยหยิบมันบ่ได้ใส่ตีน ก็มันพอดีอยู่ มันก็หยิบแล้วมันก็นุ่งโลด
เอาแบบนี้บ่ค่อยมัก
บ่
มันมีแต่ 10 ปลาย ผู้หนึ่งก็สิบ่ได้
บ่ จัดให้มันได้มาสองหั่นเด้ เออ เอามีตีนอีกห้า บ่มีตีนอีกห้า
เอาตัวนี้ห้าพื้นเนาะ
เออ บัดนี้อันงูลอยนะห้า ภูเขาห้า ลายให้ต่างกันเด้อมีเด้อ เอานี่ภูเขานี่ อันงูลอยนี่ เอาสับกัน เอาสับกัน งูลอยห้า ภูเขาห้า แล้วก็เป็น 10 แล้วก็เอาแดงซื่อห้า เอาแดงซื่อให้ลาวอีกห้า ลายตัวนี้เด้
งาม งาม
สอง สี่ ห้า อันนี้ห้า
เออ เอาตัวนี้บ่มีตีนห้า นี่ มันก็ได้สาม เอาละ เบิ่งดูนี่ พักดีเด้ เป็นเอาหนังเลย
จดมา
อันนี้บ่ได้หมักบ่ อันนี้ ภาษาอังกฤษ
เธอบอกงามเลย
แนมไกลก็งาม
เอาคนละลายเด้อ ห้า เอาห้าคนละลายเด้อ มีอันผู้บ่มีตีน
ใส่ตีนนะงาม
ให้จัดคนละลาย
ใส่ตีนเนาะ
อันนี้ทางคุณตีน ทางมือเจ้าคุณ กินมันลงมาคือ นี่ บ่มีตีน
ชุ่มนี่เนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ นี่เอาพื้นนี้อีกพื้นหนึ่งนี่ นี่ แห้งเอาพื้นนี้ไปนะ
มีแต่ลายงาม
ๆ ได้ลายนี้นี่ นี่
ตัวลุ่มก็งามเลย สับกัน
สับใส่กัน
15
10 ผืน
15 บ่ฮะ
30 ผืน
17 17
แล้วเคมี เอาลาย
เอาอันนั้นสาม
เอาบ่อันนี้
เอาคันสาม
ฮัดซีนี่สิเอาอยู่ อันนี้ได้เอาบ่
บ่ บ่เอา
ฮัดซีนี่สิเอาอยู่
เธอว่างามอยู่เว้ย ทางนั้นตีเลย
เอาคัน
คันมันมีแดนซึ่งแล้วมันเป็นแดนแบบซึ่งๆ นี่หมายว่าเป็นตีนนี่เด้
เออ
เข้าใจแล้วจ้ะ
เป็นเลย เอาปนนำเนาะ
เอาปน
ราคาเดียวกันอยู่ไส
ราคาเดียวกัน ข้อยสิไล่ให้ราคาเดียวกัน คันขายอันบ่ส่งนั่น ข้อยบ่ไล่ราคาเดียวเด้ มันสอดไม้
ตัวนี้แพงบ่
มันสิแพงกว่า เพราะว่ามันสอดไม้เขาสิเพิ่มขึ้นอีกนะ 5,000
เอาซับใส่ก็ได้
แต่ว่าอันนี้
มันยาก มันใส่ไม้
มันยากได้ตำใส่ไม้ เบิ่งเขาสิตำก่อน ผู้ตำเขาก็บ่อยากตำ ผู้อยากได้เขาก็อยากได้ แล้วก็ได้ตำ ไล่ราคานำมัน เขาเอาอันด้ามละผืนนี่ ข้อยก็ไล่ 60-70 พุ้นได้ค่ะ อันนี้เอาเป็นจำนวนหลายแล้วก็ไล่ราคาเดียวกันซะ ตัวได้ได้ก็ได้ ตัวบ่ได้ก็บ่เอาหั้นนะ
ปันกัน
ปันกันกับผู้ขายแน่ บ่ได้ยาก
งามเด้ ขามบ่ อ้อย เอื้อยหนึ่งเพิ่น 20 ผืนพี่น้องเนาะ จักเอื้อยทางใดซ้ำลืมเลย <laughs> แท้ๆ ก็คุยกับเขาเจ้าอยู่ได้ เขาเจ้าก็ส่งอันนั้นมาอย่าง
ลืมลูกค้า
โอ้ย เฮาประสาทเฮานะ เฮาลืมเป็น บ่แม่นเว้าดอก เว้าได้นี่ก็ลืมได้นี่ ตัวนี้อีกเจ้านี่ 10 ผืนเนาะ มีอยู่สามเจ้า ตะกี้ว่าสิมาสี่เจ้าพุ้นแหละ พัดคือมีสมออีกเจ้าหนึ่ง ก็เลยเฮาก็อย่า เพิ่นบ่อันนั้นแหละดอกวะ
สอง สี่ หก
เพิ่นโอนเงินมาแต่สามเจ้าเนาะ ตัวเบิ่งหั่นแหละนาง คันสีมันสับกันก็บ่เอา
เออ เบิ่งหลาย
เอาออกมาเบิ่งดู แผ่ๆ ออกดู
เบิ่งหลายนี่
เออ จ้า จ้า
เอามีตีนภูเขาห้า เอาตีนนั้น
ได้แล้ว
ห้า
เด้พี่น้อง อ๋อ ติ๊กต๊อก ถืกใจอยู่ดอกเอื้อยเอ้ย งาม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  สิไปหาเคมีให้คุณคนสวยอีกเด้นี่นะ สิได้
เด้ อยู่บ่เด้ เคมีมันชอบเอานะฮะ
อันสีตัวเขาส่งมาให้เจ้าเบิ่ง คือสิมีอยู่เนาะ
มีหลายสี ค่อยเมี้ยนไว้นะ ย่านขี้ฝุ่นถืก
เออ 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 เออ
ค่อยเลยใส่ถุงยางไว้
โดย โดย
คิดว่าเขาสั่งมาเลย
บ่
มัน
ผืนเท่าใดเอื้อยนะ
ตัวใด อันมันมีคู่กัน ตีนกับแพนะ 135,000
ทั้งตีนทั้งแพ
เออ ราคาส่ง
คันมีแต่แพเด้ซะ
คันมีแต่แพก็บ่ได้ขาย ขายมันแยก
<laughs> แม่มินนี่เขาเจ้าอยากได้ แต่ต้องเอาตีนมานำ
เดี๋ยวมันไปนำกันโลด
มันไปนำกันเนาะ เขาสิไปแย่งผัวแย่งเมียเขาเนาะ
เอา แล้วจะพื้นอะไรตัวนั้น ลายให้ต่างกันเด้อ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยังอีกผืนหนึ่ง
10
เป็นอะไร
บ่ เอาผืนเดียว เอาไปให้เขาเจ้าเบิ่งว่า ถ้าเขาเจ้าต้องการใหม่ เขาเจ้าสั่งมาอีก สีนี้เนาะพี่น้อง นี่เด้นี่ เอาให้ผืนหนึ่ง
ตัวนี้เจ้านี่เอา 10 บ่
แม่น เจ้าน่ะเอา 20 แล้วแล้ว
ตัวนี้เอาแต่มีตีนหมด
แม่มินี่ก็งามนะ
ได้มีตีนมีหยังอยู่แล้ว
ไผอยากอันน่ะสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ คือเฮาเว้าหั่นแหละ
ยังบ่ทันหมด
สั่งมาได้ เฮาลงมาเอาให้ใหม่ สั่งมาก็ต้องโอนเงินได้พี่น้องจั่งได้ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินลงมาเอาได้ <laughs> โอนปุ๊บมาปั๊บพี่น้องเอ้ย นอกจากเฮาติดธุระ เฮาจั่งสิบ่ได้มา นำแม่มินี่ก็งามเฮ้ย <coughs> โอ้ย น้ำเก๊กฮวยยังติดคออยู่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> เกือบมันลุกบ่ไหวมื้อเช้านี่ อันนี้เขาเจ้าสิสอดหมี่พี่น้องเอ้ย มันจั่งเหลื่อมยิบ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  สอดอิหยังเกาะจะว่านะ สอดไหม เหลื่อมยิบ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 
ข้าวสาร
พี่น้อง คนที่สามเพิ่นเนาะ เพิ่นสั่ง เพิ่นเอาคามสองโต เคมีสอง พี่น้องนี่เด้ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเนาะ เจ้านี่เพิ่นเอาบ่หลายพี่น้อง นั่นใส่ร้อย ใส่ถุงโลดร้อย อันนี้เจ้าหนึ่ง อันนี้
ดาวโลด
นี่เพิ่นบ่ต้องลงจักเทื่อ มื้อนี้เอาซ้ำ ไผน้องสาวหลาเด้อน่ะ ต่อย <laughs> มีผืนเดียวหยาดกันซะแน่ เขามันออเดอร์บ่เข้าบ่เอื้อย
นี่ตัวนี้ก็งามนี่
จะว่ามีผืนเดียวนะ เนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้อง สามเจ้าเนาะ เจ้าหนึ่ง 20 ผืน เจ้าหนึ่ง 10 ผืน เจ้าหนึ่งสี่ผืน พี่น้อง คามสอง แล้วก็เคมีสองเนาะ เฮ้ย จ่ายเงินกันบัดนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะจับเงินอีกแล้วพี่น้อง เป็นล้านๆ แสนๆ โพดโพแล้ว มีแต่เงินพี่น้องเอ้ย เป็นปึกเป็นปึก มีแต่ใบแสน ใบแสน ใบแสนเมืองลาวพี่น้อง
มีแต่เงินใบว่าไงบ่ มีแต่ใบแสน
มีแต่ใบแสน จกจ่ายเลยท่านผู้ชม โอ้ สามเจ้าพี่น้องเอ้ย เชียงใหม่
เพนเลย
พักแล้ว เฮ้ย บ่ฮอดเฮือนฮอดซานซ้ำพี่น้อง รถก็ใส่หัวซ้ำ จะได้เปลี่ยนใส่ อุ้ย ตายเลย พี่คนสวยทั้งสองเลย กับคุณคนสวยคนหนึ่ง รถหัวพี่น้องเอ้ย เมือบ่ฮอดเฮือนซ้ำ เขาเจ้าฮ้องใส่ให้นะ หัวเลย คิงหลังนะ
มันเป็นนำคิงมันขนาดนั้น เปลี่ยนคิงแล้ว
คิงมันแท้ๆ ก็ยังใหม่ๆ อยู่ได้ หิวข้าวเด้บาดนี่ โอ้ย เฮ็ดบาปเนาะ ไปจนหิวข้าวหิวน้ำ เล็งใส่ร้านอาหารแซ่บๆ เงินผัดสิมาเสียค่ารถซ้ำพี่น้องเอ้ย มันสิได้กินร้านอาหารแซ่บๆ อยู่บ่ สิพาแม่มินนี่เขากินตำบักหุ่งแหล้ว ไปพบพ้อกันอยู่ร้านอาหารพี่น้อง สิไปลาอยู่พุ้นละ นี่แหละพี่น้อง บ่ได้กินได้หยำหยังซ้ำ เงินพี่ส่งมาให้กับคุณคนสวยส่งให้ 500 รถกินก่อนละ 500 บาทพี่น้องเอ้ย สิเปลี่ยนตีนว่าซั่น มันสิลาอยู่นี่แหละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะ โอ้โหย รถน่ะได้กินก่อนเจ้าของพี่น้องเอ้ย ลาละ สบายดี เมื่อยแอแล่